ปุ่มมันไม่ค่อย หรอก
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอ้า โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire นะครับ Garena Free Fire นะครับ
ลื่น จัดจัด
วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ แกล้งนะครับ ก็คือเป็นวันนี้เป็นวันเกิดของคนที่ผมเล่นเกมด้วยนะครับ เป็นน้องนะครับ รุ่นน้องนะครับ ก็วันนี้ผมจะพูดเพราะๆหนึ่งวันนะ เพราะปกติผมจะพูดไม่ค่อยเพราะอะ <laughs> ผมผมจะเล่นไม่พูดเพราะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็วันนี้เป็นวันเกิดนะครับ ก็จะฉลองวันเกิดให้ก็โดยการที่เราจะพูดจา
ยินดีทำให้ฉันรู้ว่า
เพราะ เพราะเพอะนะครับฉาดฉานนะครับเนาะเอ้ยรำคาญจะร้องเพลงอะไรอะมามาเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มแผนการเลยนะ
ไม่ต้องการอีก เลย โหปุ่มใหญ่มาก
เอ่อ วันวันนี้วันเกิดคุณจินใช่ใช่เหรอครับ
ใช่
หลอกหรือเปล่าครับ
จะหลอกเพื่อ
ใช่เหรอวันนี้เป็นวันเกิดคุณจินได้ไงอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ดูดิ
อะไรนะครับ
ไปถามพี่เท่งดิ
ถามพี่เท่งว่าอะไรครับ
ใช่วันเกิดเปล่า
ใช่เหรอ
อืม
อืมแล้วเป็นไงครับวันเกิด ดีไหมอ่ะ
ดี
ดียังไงหรอ
ตก
เอาแล้วไม่ลงวงฟ้าครับ ที่รัก
ไม่เอาอะอะไรอะไร
<laughs> เอาไม่ลงวงฟ้าครับที่รัก
ไม่ได้มาก็จะลงนี่ทำไมอ่ะมีปัญหา
เอา จะ <laughs> ทำไมที่รักไม่ลงวงฟ้า
ก็จะลงตรงนี้อะ
ที่รักพูดกับเราให้มันเพราะหน่อยขอร้อง
โอ้คนไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้า
<laughs> ที่ที่รักพูดกับเราให้มันเพราะหน่อยครับขอร้อง
ไม่อยู่แล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
ที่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 รัก
อยาก
ที่รักพูดให้มันเพราะๆหน่อยครับที่ที่รักพูดเพราะๆหน่อยครับ
ขอร้องขอร้อง อะไรอ่ะ อย่าแย่งขอร้อง
เอา อะไรนะฮะ
โหหน้าจอมันเล็กอ่ะ
หน้าจอมันเล็กเหรอครับที่รักก็ซื้อใหม่ดิครับที่รักรวยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยท้อ
ท้ออะไรเหรอครับ อืมท้ออะไรเหรอ
อุ้ยไม่มีปืน
ที่รักไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะเป็นโล่ให้เราจะไปตายให้ไม่ต้องกลัว
อะไรที่รัก
เราจะเป็นโล่ให้แบบชั้นดีเลย ที่รักปลอดภัยหายห่วงแน่นอนจ้ะ อะไรครับเนี่ยตะโกนอะไรมาตะโกนตะโกนครับ
ไม่มีตัว
ได้ได้ที่รักเดี๋ยวเราเป็นโล่ให้
สองตัวเลย
เราเรามันเป็นตัวโล่อยู่แล้วไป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 
สองตัวยิงมัน
ล้มหนึ่งที่รัก หมดตี้หมดตี้ที่รักที่รักหมดตี้แล้วหมดตี้แล้ว
พ่อคุณตายไม่รู้ อะไรที่รักอะไรวะ
หมดตี้แล้วครับที่รักเป็นไงเราเราเก่งไหมที่รักชมเราหน่อยดิเราเก็บสองเราเก็บสองเลยนะที่รักไม่ชมเราหน่อยเหรอ
ไม่อยากชม
เราเก็บสองเลยนะต้องชมเราหน่อยที่รัก
เอ้ยมีตัว ใช่ปะวะ
ที่รักเมื่อกี้เราเก็บสองที่รักไม่ชมมาเลยเหรอครับ
กดได้ ไม่อยากชม
ทำไมอะครับ
ไม่มีอะไรให้น่าชมเลย
เก็บไปสองขนาดนั้นนะครับหัวทุกเม็ดนะฮะ ต้องชมกันหน่อยแล้ว
อ่ะ ไม่ได้ถาม
มันจะเกินไปละ
จริงเหรอ
เออแล้วแล้วแล้วที่รักอายุครบเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่ก็ถามคำถามที่รักอายุครบเท่าไหร่ครับ
อะไร
ก็วันเกิดที่รักที่รักอายุครบเท่าไหร่แล้วครับอายุครบกี่ปีแล้วครับ
ที่รักเอียงวะ
เอา ก็ถามไงที่รักอายุอยู่เท่าไหร่แล้วครบอายุเท่า เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดปีบริบูรณ์ใช่ไหมครับ
สามสิบครับ
อ๋อ ทำไมที่รักอายุเยอะจังเลยครับ
ทำไมอ่ะ
น่าจะแก่แล้วใช่ไหมที่รัก
อืมใช่
อืมน่าเสียดายจัง
เดี๋ยวใครส่งคำขอมาเอ้ยพี่ปิ๊กตู่ส่งคำขอมา
อืมไม่ก็เดี๋ยวเราก็เล่นกันสองคนแหละที่รักเนาะ
เอาเพื่อนมาเล่นด้วยเนาะ
ไม่ไม่ไม่เล่นกันสองคนคนอื่นมาเล่นแล้ว เราไม่มีสมาธิไงที่รักเข้าใจปะ
อย่า อย่าหาพูด
จริงๆเราไปไปส่องเราแบบแบกที่รักได้นะ
อย่าหาพูด
คน คนอื่นแบกไม่ได้หรอก
อย่าหาพูดอย่าหาพูด
จริงๆอย่าหาพูดอะไร นี่เราพูดจากใจจริงเลยนะเนี่ย
อืม
เราพูดจากเราพูดจากใจจริงเลยนะเนี่ยที่รัก
คือมันไม่มีของเลยตรงนี้อ่ะ
ที่ที่ที่รักอยากได้อะไรบอกเขามาเดี๋ยวเขาซื้อให้
เฮ้ย ตาปิดปิดลำโพงละ
เอาถ้าที่รักปิดลำโพงเขางอนเด้อ
ก่อนไปดีไม่ได้งอ
เกินไปปะ เกินไปปะ
เดี๋ยวเลย
อะไรนะ
คือแบบ
อะไรนะครับ
แบบ
อะอะไรนะอะไรนะ ที่ที่รักไม่มีพวกชุดก๊อตจิหรอมันจะได้ใส่คู่กันอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอครับ หึ ไม่มีหรอครับที่รักชุดพวกชุดก๊อตจิอะไรพวกเนี้ย
เอออยากได้ครวงซองครวงซองครวงมาเซ
อ่าผมผมให้เหรียญแปดเหรียญเลยครับที่รักเอาไปแลกไอวอลด้วยครับ
เลิกพูดที่ปัดเอาเหรียญมาเออ
ก็ทิ้งไปแล้วครับทิ้งไปแล้วครับที่รัก
พี่หลงที่รักอะไรวะ
นี่นี่นี่ให้ที่รักนะครับ
ไปพัก นะ
นี่นี่ให้ที่รักนะครับนี่
อ่ะไอพอเอาไป
เอาที่รักไม่รับดอกไม้จากผมได้ไงเนี่ย
ตามนั้นแหละ
โอ้ เดินหนีก็เกินไปละมันจะเกินไปละเดินหนีมันจะเกินไปละ
จะเกินไปละมันเกินไปละ
ที่รักพูดมาเพราะๆดิ เราไม่ชอบคนกวนตีนรู้ว่าที่รัก
ก็เรื่องของคุณครับ
เออเพราะฉะนั้นอย่ากวนตีนนะที่รักนะขอลอง
เอาเลยเลย
เร็วที่รักที่ตามมาข้างบนเขามีคนครับที่รักเร็ว
จำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอเอ้ยปุ่มมันไม่ถนัด
ๆเร็วๆที่รักเนี่ยข้างบนมีคนเดี๋ยวเขาตายนะ เดี๋ยวตัวแบกตัวแบกตายที่รักอยู่ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเด้อ
อยู่ได้
เราเป็นตัวแบกเด้อ
easy ไม่มีปัญหา
จริงๆ ที่รักที่รักที่รักมีเห็ดไหมที่รักกินเห็ดไปย่างครับมามาเอาเห็ดตรงนี้ได้นะ
เดี๋ยวจบ ร้องเลิกพูดเถอะ
นี่นะตรงนี้มีเห็ดอยู่มากินได้เด้อ
ขอร้องเลิกพูดเถอะ
เดี๋ยวเขาจะดูแลที่รักอย่างดีจนได้บูย่าเลยครับ
ขอร้องเลิกพูด
ที่รักที่มาดีเร็วเดี๋ยวผมโดนยิง
โอ๊ย
ตาย
รักอะไร
เร็วๆที่รักทำไมขึ้นมาช้าจังเลยเนี่ย โอ้เห็ดหายหมดอย่างนี้
<laughs> อืมบอกบิวแน่
บอกบิวอะไรครับ
เอ้ยปุ่มมันไม่ถนัดอะ
เออนั่นแหละเป็นไงเราอุตส่าห์เอาเห็ดไว้ที่รักเลยเนี่ยเป็นไง
โอ๊ย
เราเราเป็นคนเราเป็นคนดีไหมที่รัก
โอ๊ย เออ
เนาะปกติเราไม่ค่อยโวยวายหรอกปกติแล้วเราเป็นคนนิ่งๆเราเป็นคนเรียบร้อยสุภาพพูดฝาดพูดจาฉะดฉานเพราะ
พูด พูด ต้องพูดจะปรับปุ่มไม่ต้องพูด
จริงๆจริงๆไม่เป็นไรที่รักป้าปุ่มเลยเดี๋ยวเขานอนเฝ้าตัวที่รักให้
ไปดีกว่าวะ
ป้าปุ่มเลยเดี๋ยวเขานอนเฝ้าให้เดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวเขาจะวิ่งไปรับกระสุนแทนที่รักเลยโอเคปะ
เกลียด ขี้เกียจคุย
จริงๆอันนี้เราพูดจากใจจริงนะเนี่ย เราไม่เคยจริงจังจริงใจจริงจริงอะไรจริงกับเบลขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
จริงโจ้
จริงโจ้คืออะไรเราไม่รู้จักอะครับ
เออก็ตามนั้น
ตามนั้น ที่รักตามนั้นคืออะไรเหรอ
ไม่รู้
รู้สิต้องรู้ครับที่รัก
แล้วที่รักคืออะไรอ่ะ
ฮะ ก็ก็ที่รักก็ก็คือที่รักไง
อ๋อเหรอรู้จักอ่ะ
อืม ทำไมไม่รู้จักหรอ
ไม่รู้จักอ่ะ
มันจะเกินไปแล้วครับที่รัก พูดพูดกับเราแบบนี้ได้ไงเนี่ย
แบบไหนอ่ะ
แบบเนี้ยพูดกับเราได้ไงอะ
แบบไหนอ่ะ
เอา มันจะเกินไปแล้วที่รัก
ที่รักไหนอ่ะ
ที่รักมียาไหมเอายาไหมเขามียาเยอะ
เอ้ย
เอายาไหมเอายาไหม
หยุดพูดที่รักก่อน
<laughs> เอายาไหมอ่ะเอายาแล้วก็เอานี่ไปด้วยไอวอล
จะอ้วกมากแต่ แบบ
นี่นี่เรามีไอวอลสองลูกเราให้ที่รักนะเพราะว่าเรากลัวที่รักจะตาย เราเป็นคนที่แบบ คุ้มครองคนเก่งนะที่รักอยู่เราไม่ต้องกลัว เราใช้ไอวอลลูกเดียวพอเดี๋ยวกลัวที่รักแบบมีไม่พอใช้ไอวอล เนาะ ที่รักพี่เกาะสามยังนี่มีเกาะสามนะ นี่นะนี่นะมาเอาได้นะครับเกาะสามเลยที่รัก ฮัลโหลที่รักมาช่วยหน่อยดิซ้ายมีคนนะครับมาช่วยหน่อย เอาแล้วที่รักไม่เปิดไมค์อ่ะจะไปเงียบทำไมอ่ะนี่ เปิดไมค์ดิเปิดไมค์คุยกันหน่อยครับที่รัก ฮัลโหลที่รักเปิดไมค์คุยกันหน่อยมันเงียบครับบรรยากาศมันเงียบ ฮัลโหล
ไป
เปิดไมค์คุยกันหน่อยครับ
ไม่อยากคุย
เปิดเปิดไมค์คุยกันหน่อยครับ
ไม่อยาก
เปิดเปิดไมค์คุยกันหน่อยครับเปิดไมค์คุยกันหน่อยครับ ที่รักที่รักหันหันมานี่หันมานี่ที่รักหันมาหันมา เร็ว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 นี่เขาให้ที่รัก เร็วเร็วเขาให้เนี่ยเร็วเห็นไหมเขาให้เนี่ย
ดีกว่า
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยให้เนี่ยให้ดอกไม้เนี่ยเห็นไหม เอาแล้วที่รักจะ
ไม่ไม่เห็น
ทิ้งทำไมอ่ะจะเดินหนีทำไม นี่เขาให้ดอก
เอาบอลลูนมีอะไร
เขาให้ดอกไม้เลยนะเนี่ย
เออจะเอาบอลลูนทำไม
เออให้ดอกไม้เลยนะเนี่ย
เนี่ย
เอาแล้วที่รักไปโดนกับระเบิดทำไมอะเนี่ยโอ้โห
จ้า
ที่รักก็เล่นให้มันฉลาดฉลาดที่รักมีคนช่วยหน่อย ข้างหน้าเจ็บมากที่รัก เขาจะตายไม่มีไอวอลที่รักช่วยหน่อยสองตัว ที่รักเขาไม่มีไอวอลที่รักช่วยช่วยโคบเขาหน่อย ว้ายที่รักเขาตาย
เอ้า
โอ้ดูดูที่รักทำดี
โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บนะบนเขาอะ โอ้ตาย
เอา ตายเลย โอ้ที่รักก็ตายก่อนอ่ะมันจะเกินไปแหละ
ขอโทษขอโทษ ปุ่มมัน
โอ
ปุ่มมันยัง้ไม่ทัน
โอ้
เย็บบวกแปดบวกแปด
ที่รักแล้วยังไงอ่ะวันเกิดยังไง วันเกิดจริงปะเนี่ย
แม่เรียกอ่ะ
วันวันเกิดจริงปะเนี่ย
จริงดิแม่เรียกแม่เรียก
เอองั้น งั้น งั้นงั้นก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับที่รักนะอยู่ไปนานๆนะครับ
อยู่ไหนอยู่อะไร
เอออยู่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 ไปนานๆนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
ไม่พอดีแก่แล้วอ่ะ
ไปครับไปกินข้าวนะครับแม่เรียกกันนี่ไปไปเลยครับ
ฮ่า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 
ไปเลยครับไปเลยครับไป
เออไปแล้วไม่ต้องละ <laughs>
ที่รักขำอะไรมีอะไรน่าขำเหรอ
ไปดีกว่า
โอเคนะครับเอา อ่ะโอเคโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าอ่าไปบอกนะครับผมเนาะก็อย่าไปบอกนะครับเนาะก็อันนี้นะครับสำหรับคนที่ผมเล่นด้วยนะก็คือเป็นนี่เลยนะครับคนนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยากแอดเพื่อนไปนะครับก็ เป็นน้องสาวนะครับเนาะเป็นน้องเป็นน้องนะครับ น่าจะอายุสิบหกสิบเจ็ดนะครับเนาะแก่กว่าผมปีสองปีนะครับ ใครที่อยากจะ add ไปก็ ยู ไอ ดี ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็อย่าเพิ่งไปบอกนะครับ เพราะว่าผมเขาไม่รู้นะครับว่าผมทำช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ผมมาอัดแกล้งคิดสดๆเลยนะครับ ก็เป็นการฉลองวันเกิด เพราะปกติแล้วอ่ะผมจะคุยแบบเป็นเพื่อนเป็นน้องแบบค่อนข้างสนิทนะ จะคุยแบบมีคำหยาบฮาฮาตลกชอบหัวร้อนใส่อะไรเงี้ยนะครับ ผมจะคุยแบบเป็นอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันเกิดของอ่าคุณเจนนี่นะ ส่วนมากเขาเขาชื่อเจนนี่นะ แต่ผมจะเรียกเขาคุณจินนะครับ เป็นฉายาไปนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ คุณจินเนาะถ้าได้ดูคลิปนี้นะ ถ้าคนดูเขาแท็กกันถึงคุณจินก็ได้ดูคลิปนี้ก็อย่าไปคิดมากนะที่ผมเรียกก็เพราะผมแกล้งดื้อนะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมบ๊ายบาย ใครดูจบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับพอจะปรับให้มันเสร็จก็นานเหลือเกินนะ
ไปทดลองเล่นก่อนทดลองเล่น
ไม่ต้องทดลองเล่นไปแรงใหญ่เลยไหว
ไปก็กดก็แล้วแต่
เอานกมาด้วย
เออเล่น
เอานกมาด้วยครับ ฮัลโหล
อ๋อได้เลยแป๊บนึง
เร็วๆ อย่าติดรีพี่ไม่ชอบ
จริงเหรอ